สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ะ พ้อกับสาวโอ๋อีกแล้วจ้า กับวันใหม่แชนแนลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาในเมนูมะขามจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มะขามน้อยจ้ะ กำลังเป็นตากินเลยจ้ะนี่จ้ะ มื้อนี้ไปฉีดวัคซีนมาจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเป็นสีแบบบ่ค่อยส่วงนะจ้ะ ก็เลยหาแนวส่วงๆ นี่จ้ะ ก็เลยได้บักขามน้อยเนี่ยค่ะ จ้ะ บักขามน้อย แล้วก็มีบักนาวสี่ห้าแว่นจ้ะ นาวสี่ห้าแว่น ก็เลยสิมากินแก้ส่วงจ้ะ ไปฉีดวัคซีนมาจ้ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ที่รับชม ผู้ที่ติดตามเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ผู้ที่ทันได้ติดตามก็ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องวันใหม่แชนแนลจ้า มาจ้ะ มาส่วงๆนำกันจ้า พี่น้องพุ้นนะ อันนี้แจ่วพี่น้อง แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกแบบข้นๆเลย อุ้ย หล่น นี่พี่น้อง นี่นะ กำลังเป็นตากินเลยค่ะ นัวกำลังกินพอดีเลย ส่วงบัดนี้กับพี่น้องเอ้ย หมดมากพี่น้อง บักนาวก็เปรี้ยวๆ เบิ่งน้ำจิ้มจ้ะ อ้าย อ๋อ แต่กินเบิดนี้ก็บ่ไหวเด้อค่ะเนี่ย อร่อย อร่อย ตาสว่างเลยจ้ะบัดนี้ หอมแดงจ้ะ ปลาแดกมีแต่ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง บ่มีปลาซิวเลย ส่วงค่ะ ส่วง ส่วง น้อยกว่า เปรี้ยว อ้าย อ้าย เปรี้ยว ส่วงค่ะ ส่วง ส่วง มาจ้ะพี่น้องจ๋า แบบ หาเงินเลยเนี่ยค่ะ คำใหญ่ๆ เลย มาจ้ะมา แซ่บๆ นำกันจ้ะ อ้าย กินเบิดนี่ก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนนะคะเนี่ย <laughs> ย่านได้เฝ้าหน้าห้องน้ำอยู่ <laughs> บักนาวเนาะ บักนาวนี่ก็ส่วงให้เนี่ย มันเป็นแบบ บักนาวนี่ก็เปรี้ยวดี มึงน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เปรี้ยวดีบักนาวอะ ว่าบักขามเปรี้ยว อันนี้เปรี้ยว บักนาวเปรี้ยวกว่าอีก เอาพี่น้อง ไปแล้ว สองหน่วยแล้วบาดนี้ ตวยเอากันในบาดนี้ พี่น้อง มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน มาส่วงๆ นำกันจ้ะ มากินก็มากินยามแลงเด้อพี่น้องเด้อบาดเนี่ย <laughs> กินยามขี้ตะเว็นตกดินละบาดเนี่ย มากินของเปรี้ยว <laughs> อ้าย จ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน เปรี้ยวสะใจดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันเป็นสีวิงๆ จ้ะ เป็นสีวิงๆ สีเมื่อยๆ ไปฉีดวัคซีนมาจ้ะ ฉีดของไอ้ซีโนแวคเนาะ บ่อยากกินข้าว บ่อยากหยัง เป็นสีวิงๆ สีคือสีฮากนี่ค่ะ ก็เลยจัดเลยค่ะเนี่ย ของเปรี้ยวๆ บักขามน้อยเลยเห็นพอดีตามต้นจ้ะ ก็เลยเก็บมา ได้ผลมันเนาะ ไก่ช่วงนี้ดี แก้ส่วงหน่อยนะ บ่ค่อยอยากกินข้าวอะ มาจ้ะมา พุ้นนะ มาส่วงๆ นำกัน ซดน้ำจิ้มกับพี่น้องเอ้ย หักใส่เลย มาจ้ะ ซดเอาเลยค่ะ ว้า แซ่บเด้อพี่น้อง ส่วงแล้ว ส่วงแล้วจ้ะ ส่วงแล้ว ก้างปลา ก้างปลาแดก ส่วงอะจ้ะ แซ่บ เปรี้ยว บักขามกำลังกินเลยจ้ะ บักขามน้อยจ้ะ หน่วยกำลังพอกินเลยจ้ะ กินหลายกว่านี้บ่ไหวค่ะ เดี๋ยวสินอนคาห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิได้นอนคาห้องน้ำ บักนาวนี่ก็แซ่บจ้ะเนี่ย หั่นเป็นแว่นๆ เข้ากันเลยค่ะ กับแจ่วจ้ะ ส่วงค่ะ ส่วง ส่วงแล้ว <laughs> จ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเมนู มันเป็นเมนูก็เอิ้นเป็นแจ่วบักขามเนาะค่ะเนาะ แก้ส่วง แก้ส่วง แก้ง่วง จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะเด้อ ว่าอยากเฮ็ดหยัง อยากให้กินหยังจ้ะ คอมเมนต์มาได้จ้า จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย ยุงสิก้อย